สวัสดีครับผมจ๊อบใจรักแม็คโครครับ มาดูคลิปหนึ่งครับเจ้า SUMITOMO SH210 ครับ F5 แต่ง slope ครับ เดี๋ยวผม ขยายครับ ครับผม ทำ slope ครับแต่ง slope ขอบสระครับ แล้วก็เร็วดีครับ โอ้มีเสียงรถอีแตนมาด้วยโอ้โห นั่งอยู่ริมทางครับอย่างนี้เลย รถวิ่ง ผมอยู่ไกลครับอยู่คนละฝั่งเลยกับ เจ้า ไอโม่ครับอยู่คนละฝั่ง เดินไปไม่ได้ครับเละเละ โคลนเยอะครับไปไม่ได้เลย นี่ครับแต่ง slope แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอ้ครับนี่ครับสระใหญ่ครับ นี่ครับสระครับ สระของโครงการครับ นี่ครับ สั่นจัง นี่ครับ ผ้าครับ เก็บงานแล้วครับ โอ้ สุดแขนเลยครับ โอ้บุงกีก็จะหลวมหน่อยๆครับ 6,800 ชั่วโมงครับรถคันนี้ บุงกีก็จะหลวมแล้วครับ รถประมาณ5 ปีครับ แต่สียังสวยอยู่เลยครับดูแลรักษารถดีมากเลยครับคนขับ แต่มีตูดครับตูดลายนิดนึง <laughs> อยู่ใกล้เถียงนาด้วย รีด slope แล้ว ขออภัยครับขออภัย นี่ครับดูขั้นตอนการรีด slope ครับเรียงฟันนะครับ งานไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับ ไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับ ยอดครับสวยงามครับ SUMITOMO ผมชอบนะ ผมว่าสวยดีนะครับ SUMITOMO เสียงก็นิ่มครับ นี่ครับสวยงามครับนี่ครับตูดลายครับ <laughs> สายลุยครับสายลุย ลุยแล้วครับ ไปแล้ว ตัวนี้มีปั๊มดูดน้ำมันด้วยนะครับนี่ นี่ครับมีสายยางนี่ครับอยู่ข้างถังน้ำมัน มีปั๊มดูดน้ำมันด้วยครับ ดูดน้ำมันเองเลยครับสบายสบายครับ ครับแต่งให้สวยครับแต่งให้สวย แต่งให้ตรงแต่งให้สวยครับ โอ้แบตจะหมดครับ โอ้แบตจะหมดแล้วครับ เหลือ 2% แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับแบตจะหมดนะครับฝากพี่น้องที่รับชมครับกดติดตามด้วยนะครับ มาจะลงคลิปใหม่ๆให้ดูครับขอบคุณครับ